สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ แปดสิบหก ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้ทบทวน Time Signature Cut Time นะครับ ก่อนเริ่มหยุดภาพไว้ แล้วลองนึกสัดส่วนจังหวะโดยลดทุกอย่างลงครึ่งหนึ่งดูสักพักนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง รอบที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง รอบที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ แปดสิบเจ็ด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ